อาชีพที่ทำให้ผมเกษียณตัวเองจากงานประจำด้วยวัยแค่ 35-36 แต่คนรู้จักน้อย คนที่รู้จักจริงคือคนที่มีผลลัพธ์กับอาชีพนี้ โดยที่ไม่ต้องมีงานประจำ ผมเริ่มทำอาชีพนี้ตั้งแต่สมัยเมื่อยังเป็นพนักงานประจำจนพอร์ตมันโต และเลี้ยงผมได้ ผมเลยตัดสินใจลาออก ผมตั้งเป้าหมายว่าจะหาสิ่งที่เป็น passive income ให้กับตัวเองตั้งแต่แรก และอาชีพนี้ก็ตอบโจทย์ผมมากที่สุด มันมีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลา โดยที่ผมไม่ต้องไปแตะงานอีกต่อไปเลย งานที่ผมออกแบบเมื่อ 3 ปีที่แล้ว วันนี้มันก็ยังทำเงินให้ผมอยู่เลย และทำเงินให้ผมไปตลอด นึกภาพตามนะครับ ถ้าอีก 4-5 ปี ผมยังส่งงานตลอด ส่งงานเรื่อยๆ ทรัพย์สินของผมตัวนี้มันจะโตมากแค่ไหน ผมกำลังสร้างวันนี้เพื่ออนาคตที่อิสระทางด้านการเงิน เวลาและสุขภาพ ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็ได้ มีอิสระโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปเลย ถ้าอยากรู้ว่าอาชีพนี้ทำยังไง เริ่มต้นยังไง ผมมีทริคดีๆให้